ในตอนเช้านะครับ เวลาเราออกมาใส่บาตรเนี่ย การที่เราจะใส่บาตรเราต้องตั้งจิตอธิษฐานให้ดีก่อนใส่ว่าเราจะถวายสงฆ์ไม่เฉพาะเจาะจงสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งขอถวายเป็นสังฆทาน อย่างนี้จะได้กุศลกว่านะครับ และการใส่บาตรควรจะถอดรองเท้า ควรจะถอดรองเท้า และก็ น้อมจิตนะครับ ซื้อของดีๆมาถวายพระเอาให้ดี ระดับประมาณที่ตัวเองกิน เลือกของอย่างประณีตจะเป็นการทำกุศลที่ดีอย่างหนึ่ง และก็การใส่บาตรเมื่อเราใส่บาตรเสร็จแล้ว เราควรจะกรวดน้ำลงดินนะครับ การกรวดน้ำลงดินเนี่ยเราควรจะประมาณเวลาให้ ถึงพระฉันเช้าเสร็จแล้ว ก็ประมาณแปดโมงครึ่งโดยทั่วไป ก็กรวดน้ำลงดินได้เลย กรวดน้ำลงดินก็เอ่ยชื่อวันเดือนปีเกิดตัวเองด้วย อุทิศให้เทวดาประจำกาย เจ้ากายสังขารเจ้าเกณฑ์ชะตาทำให้ครบนะครับ และถ้าจะอุทิศให้คนตายก็เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีตายของคนตายด้วย บุญกุศลของการทำทานเนี่ย นับว่าดีมากๆ โดยเฉพาะการทำทานแบบไม่เฉพาะเจาะจงสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งถวายเป็นสังฆทาน แล้วก็การทำทานกับผู้ที่มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ อันนี้ได้กุศลผลบุญมาก แต่ว่าการทำทานนั้นก็ยังได้กุศลน้อยกว่าการรักษาศีลนะครับ ศีลห้าถ้าเรารักษาได้ และถ้าเราเป็นคนที่มีศีลห้าแล้วมาใส่บาตรจะได้กุศลมากกว่าเราไม่สมาทานศีลห้านะครับ ฉะนั้นก่อนออกมาใส่บาตรอย่าลืมสมาทานศีลห้าทำให้ครบทำให้ประณีต แล้วคุณจะได้อานิสงส์ผลบุญอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ นิมนต์ครับ พี่
อภิวาทนสีลิส นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ